สวัสดีค่ะ ตู้ฟักไข่ตราเพชรใช้งานง่ายออกดีแน่นอนนะคะ วันนี้จะมาแชร์ เทคนิคดีๆนะคะ ในช่วงหน้าร้อน นะคะ อุณหภูมิ ของบ้านเราเนี่ยจะสูงนะคะ ซึ่ง ในโรงงาน ตู้ฟักไข่ตราเพชรเนี่ย ตอนนี้อุณหภูมิจะอยู่ประมาณ 39-40 นะคะ ร้อนมากนะคะ ซึ่ง ถ้าเรามองนะคะ ตรงนี้จะเป็นความชื้นนะคะ ความชื้นจะได้ 50.8 ความร้อนจะอยู่ 37.6.7 นะคะ ซึ่ง ตัวนี้ใช้งานได้นะคะ เพราะว่า ชุดพ่นเรากำลังทำงานนะคะ เพิ่งเปิดเครื่องนะคะ เพิ่งจะเทสเครื่องเนาะจะสังเกตได้ว่าอุณหภูมิก็ค่อนข้างที่จะสูงขึ้นมา ความชื้นก็เริ่มขยับขึ้นมานะคะ ตัวนี้เป็น ตู้ฟักอัตโนมัตินะคะ อัตโนมัติทั้งระบบนะคะ กับไข่ความร้อนความชื้นเป็นอัตโนมัติ ตรงนี้ ของเราเนี่ย จะเติมน้ำง่ายนะคะ สามารถใส่ น้ำเนี่ยผ่านช่องนี้ลงไปได้เลย ช่องสายไฟได้เลยไม่ต้องกลัวช็อตนะคะ แล้วก็ตรงนี้เราสามารถยกขึ้นเพื่อทำความสะอาด ใดๆเนี่ยง่ายนะคะ ส่วน ของเราจะมีลูกลอยให้นะคะ เพื่อ ใส่น้ำได้เยอะขึ้นนะคะ ถ้าไม่มีลูกลอยเนี่ยมันจะใส่น้ำได้ประมาณแค่7 เซน อันนี้ก็จะได้ประมาณ2 ลิตรครึ่งถึง3 ลิตรนะคะ เครื่องที่เราใช้จะเป็น ZL7801A นะคะ ตัวนี้เอาไว้ control เวลาเราจะใส่ไข่ นะคะ พอกดตรงนี้มันก็จะหยุดนะคะ กดไว้บนล่างเนี่ย ไฟก็จะทำงานเพื่อแสดงว่าเรากดไว้ตำแหน่งอัตโนมัติ ไฟแสงสว่างถ้าเราไม่ใช้ปิดได้ ทีนี้ในเทคนิค การ ใช้ตู้ในช่วงหน้าร้อนเนี่ย ถ้ามันสูงเกินนะคะ ถ้าสูงเกิน 38.2 หรือ 38.9 39 อะไรเงี้ยค่ะ ให้เราดับเครื่องนะคะ ดับเครื่องจะอยู่ด้านหลัง ดับเครื่อง นะคะ หรือถ้าลูกค้าไม่อยากดับเครื่องนะคะ ก็จะเป็นการแง้มหน้าตู้ แบบนี้ แง้มไว้อาจจะมี ขวด กั้นไว้นะคะ ขวดกั้นไว้ ประมาณนี้ ตรงนี้ก็ทำให้อุณหภูมิเขาลดลงได้ จริงๆเนี่ยตู้เรามันเป็นอัตโนมัติ แต่ถามว่ามันเกินไปเราสามารถ ตั้งค่าให้มันลดลงได้ไหม ตั้งค่าได้ค่ะ แต่อุณหภูมิจะไม่ลด เพราะว่า ความร้อนเนี่ยที่มันอยู่รอบๆตู้ค่ะ มันไหลเข้าไป เนาะเนี่ยมันจะไหลเข้าไป เมื่อใดที่ มันดูดความชื้นข้างในนะคะดูดเข้าไป เสร็จแล้วอากาศมันต้องออกนะคะ มันจะมีรูหลังอีกหนึ่งรูนะคะ ทีนี้พอเขาดูดความร้อนเข้าไปเนี่ย มันก็จะเป็นการสะสมภายในตู้ ซึ่งตู้เราเนี่ยตัดความร้อนตั้งแต่ 37.5 นะคะ ตู้เราเนี่ยตัดความร้อนตั้งแต่ 37.5 เพราะว่าเราตั้งค่าไว้ 37.5 ที่มันเกินมาที่เนี่ยค่ะถ้ามันเกินไป เกินไปถึง 38 39 อย่างเงี้ยค่ะ มันจะขึ้นอยู่กับอากาศภายนอกแหละ ทีนี้ ทำยังไงก็อย่างที่บอกนะคะ อาจจะเป็นแง้มหน้าตู้ไว้นิดหนึ่งนะคะ แง้มไว้นิดหนึ่งหรือดับเครื่องเปิดหน้าตู้ นะแต่ว่าเรากลัวไข่จะไม่กลับเนี่ย เราก็ใช้เป็นการเปิดแง้มหน้าตู้เอา นะคะ แล้วก็ทำให้อุณหภูมิภายนอกเนี่ยซอฟลง อาจจะเป็นติดสปริงเกอร์ โยกย้ายตู้ไปไว้ในสถานที่ที่มันเย็นลงนะคะ หรือ เทคนิคอีกอย่างหนึ่งคือ หาเป็นขวด โค้กขวดที่10 บาท 12 บาทเนี่ยค่ะ ใส่น้ำแล้วก็ฟิตไว้ นะคะ ฟิตไว้แล้วเราก็เอามาวางไว้ใต้ถาดเกิดของเรา นะคะ วางแบบนี้นะคะ วางใส่ไปในนี้ เราอาจจะ หาอะไรรองนะคะ หาอะไรรองนิดนึง หาอะไรรองเวลาเขา ละลายน้ำแข็งละลายนะมันจะได้ไม่เปื้อนตู้เรานะคะ นี่นะคะ อันนี้ช่วยได้เยอะนะคะ ถ้าเราฟิต น้ำแข็งแล้วก็ไว้ด้านล่างแบบนี้ช่วยได้เยอะเลย นะคะ เราก็ไม่จำเป็นต้อง แง้มหน้าตู้หรือดับเครื่องนะคะ ในช่วง อย่างที่บอกนะคะ ในช่วงหน้าร้อนนะคะ แต่หน้าฝนนะหน้าฝนหน้าหนาวเนี่ยไม่มีปัญหานะคะ ใช้งานได้ปกติ เพราะว่าตู้เราเนี่ยสามารถทำความร้อนได้ถึงสู้กับหน้าหนาว สู้กับอากาศเย็นของหน้าฝนได้อยู่แล้วนะคะ แต่หน้าร้อนเนี่ยเราไม่สามารถคุมอุณหภูมิภายนอกได้ แต่ถ้าท่านใด ต้องการที่จะคุมอุณหภูมิภายนอกได้ 100% นะคะ แอดมินก็จะมีตัวนี้แนะนำให้เนาะ ตัวนี้ จะเป็น รุ่นที่ควบคุมความเย็นในตัวนะคะ ตัวนี้ก็ กันร้อนได้100%นะคะ อุณหภูมิก็จะไม่เกิน 37.5 ไปแน่นอน อันนี้ตั้ง 37.4 นะ เพราะว่า ฟักไข่นกด้วยนะคะ ฟักไข่นกหัวจุกนก แฟนซีด้วยนะคะ ใบนี้ก็ บวกจาก ราคาตู้เนี่ยก็10,000 ถึง 15,000 บาทนะคะ ส่วน ใครที่เอาไซส์ top ธรรมดานะคะ top standard แบบนี้นะคะ ก็ ให้เลือกสถานที่ นิดนึงนะคะ เลือกสถานที่ให้ เย็นนิดนึง หรือทำตาม เทคนิคที่แอดมินแนะนำให้นะคะ ฝากด้วยค่ะ ตู้ฟักไข่ตราเพชรค่ะ